เป็นเรื่องแล้วครับล่าสุดทรัมป์ออกมาสัญญาอย่างเป็นทางการนะครับบอกว่าจะแจกเงิน สองพัน ยู เอส ดอลลาร์ให้กับพลเมืองอเมริกันทุกคนนะครับยกเว้นผู้ที่มีรายได้สูง โดยเงินเนี่ยจะมาจากเงินปันผลภาษีนำเข้าหรือว่า tariff revenue นั่นเองฮะที่รัฐบาลเก็บได้ฟังดูดีเหมือนกันนะเหมือนเงินขวัญถุงนะฮะแต่สำหรับนักลงทุนอย่างพวกเรานะครับ คนที่ชอบบิตคอยน์คนที่ชอบทองคำนะครับที่มองว่าบิตคอยน์ทองคำเป็นสิ่งที่เอาไว้ป้องกันเงินเฟ้อต้องบอกเลยว่านี่คือสัญญาณที่อันตรายระดับโลก เพราะว่ามันคือการตอกย้ำว่ารัฐบาลกำลังจะทำทุกวิถีทาง เพื่อพิมพ์เงินก้อนใหม่เข้ามาในระบบครับท่ามกลางวิกฤตที่กำลังเปราะบางสุดขีดหากเช็คนี้ถูกแจกจริงๆ นี่อาจจะเป็นจุดชนวนระเบิดที่จะทำให้บิตคอยน์พุ่งทะยานจนเสียดฟ้าเลยก็ได้นะฮะเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง ซึ่งการโพสต์ในครั้งนี้ของโดนัลด์ทรัมป์นะครับไม่ใช่แค่พูดลอยๆ แบบเก่าๆเฉยๆนะฮะแต่นี่คือการยืนยันอย่างเป็นทางการและให้สัญญาที่ชัดเจนมากๆนะครับจากโพสต์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับโดยเขาเน้นประโยคสุดท้ายที่ว่า a dividend of at least two thousand a person will be paid to everyone นะฮะเขาใช้คำว่าจะถูกแจกจ่ายเลยนะเขาไม่ได้ใช้คำว่าอาจจะหรือว่าไม่ได้ใช้คำว่ากำลังคิดอยู่นะเขาบอกว่า will be paid to everyone เลยนะฮะและนี่คือคำให้คำมั่นสัญญาทางการเมืองที่แตกต่างออกไปจากครั้งก่อนๆนะครับพอจำครั้งก่อนได้ไหมมันจะมีในเรื่องของ Doge Dividend Check เนาะก็ถือว่าเป็นเช็คที่ เป็นเงินที่ได้จากการประหยัดจากโครงการโดสนั่นแหละนะครับซึ่งตอนนั้นก็เรียกได้ว่ายังไม่เกิดขึ้นจริงนะครับเพราะว่าตอนนั้นทรัมป์ก็ยังไม่ได้ให้สัญญาอะไรทรัมป์แค่บอกว่ากำลังจะพิจารณาก่อน หรือว่าบอกว่าอาจจะเกิดขึ้นนะฮะซึ่งผมว่าหลายคนก็คงที่จะไม่ได้หวังอะไรหรอกนะครับอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่ bullshit เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าภาษาที่ทรัมป์ใช้มันค่อนข้างคลุมเครือนะครับแต่ครั้งเนี้ยมันแตกต่างกันเขาบอกจะแจก สองพัน เนี่ยเขาบอก will เลยนะ will be paid นะก็คือจะแจก สองพัน ซึ่งถ้าเขาไม่ทำตามสัญญาเนี่ยอันนี้อาจจะหมาเลยนะฮะอันนี้อาจจะอาจจะไม่ work ซึ่งถ้าเขาพูดแบบนี้เขาน่าจะทำแน่ๆนะครับและนี่คือสิ่งที่เราจะต้องโฟกัสนะครับถ้าเช็คนี้ถูกแจกจริงๆนะครับมันจะสร้างเงินเฟ้อได้ขนาดไหนและเงินปันผลจากภาษีนำเข้ามีมากพอในการแจกจริงๆหรือเปล่านะครับทีนี้จะมาดูประเด็นแรกกันก่อนนะฮะในโพสต์ของทรัมป์เนี่ยมันมีข้อมูลที่เราต้องออกมาเอาเอามาพูดกันนะฮะประเด็นแรกเนี่ยคือในเรื่องของการโต้แย้งในเรื่องของเงินเฟ้อของทรัมป์นะครับทรัมป์เนี่ยบอกว่าตอนนี้อเมริกาเนี่ยคือประเทศที่ร่ำรวยที่สุดและไม่มีเงินเฟ้อนะครับ no inflation นะโอ้โหเกือบๆแล้วกัน with almost inflation นะฮะก็แทบจะไม่มีเงินเฟ้อเหล่าๆนั้นนะฮะแต่พวกเรารู้กันดีนะครับว่ามันโอ้โหยากนะครับมันไม่จริงนะฮะ เงินเฟ้อที่ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการจาก ยู เอส Federal Government นะฮะอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ความเป็นจริงแล้วมันโอ้โหผมว่ามันเยอะกว่านั้นนะฮะมันน่าจะ หกเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำครับดังนั้นการที่ทรัมป์บอกว่าเงินเฟ้อใกล้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เลยดูว่า หัวค้านชนฝานะฮะและนี่คือจุดที่สำคัญสำหรับคนที่ถือ Bitcoin และทองคำครับหากรัฐบาลแจกเช็ค สองพัน ยู เอส ดอลลาร์จริงๆให้กับคนส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นครับแน่นอนครับเงินเฟ้อพุ่งอีกแล้วฮะมาอีกแล้วฮะเงินเฟ้อมันก็จะซ้ำซากสถานการณ์ที่ตอนนี้ธนาคารกลางหรือว่าเฟดเนี่ยกำลังจะทำอยู่ก็คือ คิว อี เนาะคือเรียกได้ว่ามีทั้ง คิว อี มีทั้งจะแจกเงิน สองพัน ยู เอส ดี ฮะก็เลยได้ว่ามันจะทำให้สองอย่างนี้เกิดในเรื่องของเงินเฟ้อที่มีโอกาสจะพุ่งไปอีกนะฮะซึ่งการ คิว อี เนี่ยก็คาดว่าน่าจะมาในช่วงไตรมาสที่หนึ่งอันนี้อย่างอย่างเร็วนะอย่างเร็วคือในช่วงไตรมาสที่หนึ่ง สองพันยี่สิบหกนั่นเองฮะ พอเห็นภาพไหมฮะคือ คือแค่ คิว อี ก็เงินเฟ้อเยอะอยู่แล้วนะฮะและนี่มีอีก สองพัน ยู เอส ดี มาอีกนะฮะก็ถือว่าจะเป็นสิ่งที่มากระตุ้นเงินเฟ้อ ทำให้มันเกิดในเรื่องของความกังวลของเศรษฐกิจที่มากขึ้นไปหลังจากนี้อีกนะครับแต่นักลงทุนที่ชอบ Bitcoin ชอบทองคำก็รู้อยู่แล้วนะฮะว่า Bitcoin ทองคำก็เป็นเครื่องมือในการป้องกันเงินเฟ้อ และนี่คือสัญญาณที่ชัดเจนมากๆครับว่ามูลค่าของเงิน fiat กำลังจะถูกลดทอนอย่างรวดเร็วทั้งจากเฟดเองทั้งจากทรัมป์เองนะเรียกได้ว่า สองทิศทางเต็มข้อเลยในณขณะนี้ครับโอเคประเด็นที่สองนะครับคือในเรื่องของคณิตศาสตร์นะหรือว่า the math problem นะฮะคือทรัมป์เนี่ยอ้างว่าภาษีนำเข้าหรือว่า tariff ที่ทรัมป์ เก็บมาได้เนี่ยนะฮะมีรายได้เป็น trillion นะหรือว่าเป็นเงินหลากหลายหลายล้านล้านนะฮะ และจะนำเงินเหล่านี้มาจ่ายหนี้คืนนะฮะที่มีอยู่มหาศาลนะถึง สามสิบเจ็ด trillion นะฮะทีนี้จะมาดูตัวเลขจริงๆนะครับนี่รัฐบาลตอนนี้ไม่ใช่แค่ สามสิบเจ็ด trillion นะตอนนี้ปาเข้าไป สามสิบแปดจุดหนึ่ง trillion ไปแล้วและตัวเลขเนี่ยมันเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับส่วนรายได้จากภาษีนำเข้าเนี่ยมันไม่ใช่หลาย trillion หรือว่าหลายล้านล้านแบบที่เขาอ้างมานะฮะรายได้ต่อเดือนเนี่ยล่าสุดเพียงแค่ สามสิบจุดหก พันล้านเท่านั้นนะถ้าคิดเป็นรายปีเนี่ยก็อยู่ราวๆสัก สามจุดแปด แสนล้านดอลลาร์เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ในงบประมาณล่าสุดนะฮะรัฐบาลจ่ายเงินเกินตัวหรือว่าขาดดุลไปกว่า หนึ่งจุดเจ็ด trillion นะฮะโอ้โหก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะฮะคำถามก็คือรัฐบาลขาดดุล หนึ่งจุดเจ็ด trillion แต่รายได้ภาษีนำเข้าเนี่ยเพียงแค่ สามแสน กว่าล้านเหรียญเอง แล้วจะเอาเงินจากไหนมาจ่ายหนี้ สามสิบแปดจุดหนึ่ง trillion ที่เป็นประเด็นกันอยู่ล่ะ ก็ถือว่า แทบจะเป็นไปไม่ได้นะพูดตามตรงนะฮะซึ่งการจ่ายหนี้ก้อนโต สามสิบแปดจุดหนึ่ง trillion เนี่ย มุมมองของผมผมคิดว่าน่าจะยากมากๆนะครับมีทางพอเป็นไปได้ก็คือในเรื่องของการที่จะทำ gold revaluation นะหรือว่าการตีราคาทองคำขึ้นมาใหม่นะครับอันนี้ก็รอดูแล้วกันนะว่าเขาจะทำหรือเปล่าหลังจากนี้ฮะโอเคมาประเด็นที่สามนะครับคือข้อเท็จจริงในด้านของการลงทุนและการจ้างงานนะครับก็ดูว่าทรัมป์นะได้อ้างว่าการลงทุน ตอนนี้นะฮะเรียกได้ว่าสูงที่สุดเป็นประวัติการในสหรัฐเนาะมีโรงงานเนี่ยผุดขึ้นมาเต็มไปหมดในตอนนี้นะฮะแต่ผลที่ได้หรือความเป็นจริงก็คือตอนนี้มีการปลดพนักงานมากที่สุดเป็นประวัติการนะฮะในเดือนตุลาคมเนี่ยมีในภาคของการผลิตสูญเสียแรงงานไปถึง สามพัน ตำแหน่งนะครับในเดือนที่ผ่านมาเนาะก็เลยดูว่าเศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างชะลอตัวมากๆในตอนนี้โดยเฉพาะในเรื่องของตลาดแรงงานที่ค่อนข้างเปราะบางอยู่ในตอนนี้นั่นเองฮะโอเคประเด็นที่สี่นะครับอุปสรรคทางด้านกฎหมายและการเมืองครับ ทางนักกฎหมายเนี่ยการแจกเช็ค สองพัน ยู เอส ดอลลาร์ได้เนี่ยต้องผ่านการโหวตในสภาผู้แทนและรวมถึงวุฒิสภาด้วยนะครับถึง หกสิบ คะแนนนะฮะก็มองว่ายากนะครับนะที่จะถึง หกสิบ เสียงนะฮะแล้วก็พรรครีพับลิกันเองเนี่ยก็มีพวกหรือว่าพวกเหยี่ยวคลั่งที่ไม่ยอมให้ เกิดการใช้จ่ายเกินตัวเพื่อซ้ำเติมในเรื่องของเงินที่เฟ้ออยู่แล้วเนี่ยนะฮะค่อนข้างเยอะนะครับรวมถึงยังมีประเด็นในเรื่องของ Supreme Court อีกนะฮะภาษีนำเข้าของทรัมป์กำลังถูกท้าทายในศาลสูงอยู่นะครับหากตัดสินว่ามันไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยรายได้จากการนำเข้าภาษี หรือว่า tariff ที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะถูกลดลงเหลือแค่ครึ่งเดียวก็ได้หรือว่าต่ำกว่า สองแสน ล้านเหรียญต่อปีเลยด้วยซ้ำนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นไปได้ยากมากที่เขาจะเอาเงินที่ได้จากการเก็บภาษีมาแจกจ่ายให้กับ คนอเมริกันนั่นเองฮะทีนี้ถามว่าแล้วถ้าเขาเอาเงินจาก ภาษีไม่ได้จริงๆอ่ะทำไงนะฮะก็กู้หรือเปล่านะครับอ่ะโอเคก็ต้องรอดูเนาะนี่ก็จะเพิ่มไปอีกหรือเปล่าอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังกันนะครับโอเคผมขอสรุปสักเล็กน้อยแล้วกันนะฮะการแจกเช็ค สองพัน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้หรือเปล่าจริงๆก็เกิดขึ้นได้แหละนะครับคิดว่าน่าจะเกิดด้วยเพราะว่าทรัมป์เขาพูดมาสักขนาดนั้นถ้าไม่ทำจริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นหมาไปเลยนะฮะคิดว่าน่าจะทำแหละแต่เราแค่ไม่รู้ว่าเงินนี้เขาจะเอามาจากส่วนส่วนไหนนะฮะซึ่งก็ ถ้ามันจะเกิดขึ้นมันอาจจะเกิดขึ้นตอนที่ มีในเรื่องของภาวะวิกฤตที่ เลวร้ายอ่ะหรือว่าเป็นภาวะวิกฤตที่ถดถอยอย่างรวดเร็วในปี สองพันยี่สิบหก นะครับเพราะอย่าลืมนะฮะว่าเขาทวีตไม่ใช่หมายความว่าเขาจะแจกพวกนี้นะเพื่อนๆต้องผ่านการโหวตอะไรต่างๆค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะกว่าที่จะออกมาแจกได้จริงๆนะครับซึ่งก็ถือว่า ถ้ามาในตอนปี สองพันยี่สิบหก ก็ไม่แปลกใจอะไรนะครับอาจจะเป็นสิ่งที่ รอให้เกิดความอิบอายก่อนหรือเปล่านะครับนะเกิดในเรื่องของ ภาวะเศรษฐกิจถดถอยเราค่อยแจก สองพัน ยู เอส ดอลลาร์นี้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องจับจ้องกันที่ดีนะฮะซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นแบบนั้น เตรียมพร้อมรับมือแรงกระแทกกันเอาไว้ด้วยแล้วกัน ทีนี้จะมาดูข้อมูลจากทาง ซี อาร์ เอฟ บี กันบ้างนะครับ Committee for a Responsible Federal Budget นะฮะที่ประเมินว่าการแจกเช็ค สองพัน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงถึงประมาณสัก หกแสนล้านดอลลาร์ต่อปีครับในขณะที่รายได้จากการนำเข้าจากการเก็บภาษีหรือว่า tariff war เนี่ยนะฮะเพียงแค่ สามแสน กว่าล้านเท่านั้นเองนะฮะเห็นไหมครับก็ถือว่าขาดทุนตั้งแต่ยังไม่เริ่มนะครับนะก็ถือว่ารายได้ที่เก็บเข้ามาจริงๆมันน้อยกว่าสิ่งที่เขากำลังจะแจกด้วยซ้ำนะครับซึ่ง สองพัน ยู เอส ดอลลาร์อาจจะมาในรูปแบบของการลดหย่อนภาษีแทนเป็นการแจกเช็คโดยตรงก็ได้นะนี่ผมไม่รู้ว่าไอ้ สองพัน นี้มันจะมาจากไหนเหมือนกันก็จ้องๆกันให้ดีแล้วกันนะครับทีนี้ถามว่าเรื่องนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงอะไรนะครับมันสะท้อนให้เห็นว่าโลกที่เราอยู่ในยุคปัจจุบันนี้เรียกได้ว่าเปลี่ยนขั้วอำนาจกันค่อนข้างเยอะในขณะนี้นะครับเพราะว่ารัฐบาลและธนาคารกลางสหรัฐกำลังอยู่ในภาวะที่ต้อง เตะกระป๋องให้พ้นตัวนะไปเรื่อยๆนะครับพวกเขาต้องเลือกระหว่างภาวะเงินฝืดจากวิกฤตเศรษฐกิจหรือว่าภาวะเงินเฟ้อที่ควบคุมไม่ได้จากการพิมพ์เงินนะฮะซึ่งถ้าหากเศรษฐกิจพังเนี่ยพวกเขาก็จะแจกเช็ค สองพัน ยู เอส ดอลลาร์และเปิด คิว อี เพื่อกระตุ้น ซึ่งสิ่งนี้ก็จะทำให้เกิดเงินเฟ้อแบบระเบิดเลยก็ว่าได้นะครับหากเศรษฐกิจยังทรงๆอยู่ล่ะนะครับพวกเขาก็จะลดดอกเบี้ยและปล่อยให้เงินเฟ้อสูงต่อไปนะครับเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยสูงคือหายนะของหนี้ สามสิบแปด trillion นั่นเองครับและไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับก็ดูเหมือนว่าดอลลาร์ก็ไม่มีทางที่จะชนะเกมนี้ได้เลยนะครับและนี่คือเหตุผลว่าทำไมนักลงทุนสายคริปโตและทองคำอย่างพวกเราเนี่ยจึงต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเพราะว่าในภาวะที่การเมืองและการคลังของประเทศมหาอำนาจเต็มไปด้วยความโกหกและความสิ้นหวังเนี่ย สินทรัพย์ที่จับต้องได้นะครับหรือว่า hard asset อย่าง Bitcoin ที่มีจำนวนจำกัดและทองคำที่เป็นสกุลเงินที่เก่าแก่เนี่ยคือผู้ชนะที่แท้จริงในยุค คิว อี ที่แท้จริงในยุค stimulus check หรือว่า ยุคการแจกเช็ค สองพัน ยู เอส ดอลลาร์นี้นี่เองครับโอเคผมขอสรุปสักเล็กน้อยแล้วกันนะทรัมป์เนี่ยให้สัญญานะครับว่าจะแจกเช็ค สองพัน ดอลลาร์นะครับและนี่คือสัญญาณ ที่แตกต่างจากครั้งก่อนๆเนาะนี่คือสัญญาณว่าน่าจะแจกจริงๆนะครับเพราะว่าเขาใช้คำพูดที่ค่อนข้างชัดเจนนะฮะสองนะครับตัวเลขของรัฐบาลเนี่ยค่อนข้างผิดเพี้ยนนะฮะหนี้เนี่ยอยู่ที่ สามสิบแปดจุดหนึ่ง trillion นะฮะรายได้จากการเก็บภาษีเนี่ยเพียงแค่ สามแสน กว่าล้านเหรียญต่อปีเท่านั้นเองซึ่งไม่พอ จ่าย สองพัน เหรียญต่อคนแน่ๆฮะก็เลยดูว่าถ้าแจกจริงๆอย่างไรรัฐบาลก็ แย่หรือว่าหนี้เพิ่มขึ้นไปหนักกว่านี้อีกนะครับซึ่งโอเคต่อให้แจกจริงๆนะฮะเงินเฟ้อภัยคุกคามก็เป็นศัตรูตัวตัวฉกาจนะครับซึ่งการแจกครั้งนี้จะซ้ำเติม การ คิว อี จากเฟดที่น่าจะมาในช่วงปี สองพันยี่สิบหก ด้วยนะครับ เรียกว่าเป็นสองแรงนะเป็นสองตัวกระตุ้นทำให้เงินเฟ้อเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ใครจะได้ประโยชน์ครับก็คือ Bitcoin แล้วก็ทองคำที่จะได้อานิสงส์ไปแบบมหาศาลเลยนั่นเองครับและโลกการเงินในสมัยใหม่มันสอนอะไรให้กับเราครับมันสอนให้เห็นว่าหากคุณยังพิมพ์เงินได้เหมือนพิมพ์กระดาษมูลค่าที่แท้จริงของมันก็จะเหลือเพียงหมึกพิมพ์เท่านั้นเองนะฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขออภัยกันมาในหน้าที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าหากใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มอัปเดตข่าวสารคริปโตทองคำเศรษฐกิจอย่าลืมลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับหรือว่าถ้าใครที่ยังไม่ได้สมัครตัว Stock Signal Screener เนาะคือมือที่ช่วยนักลงทุนคัดหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศคริปโตที่มีสัญญาณที่น่าสนใจหามาจากเป็นพันๆตัวส่งตรงถึงมือคุณทุกวันนะครับยังไงลองเข้าไปดูในคลิปวิดีโอในใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับก็หวังว่าจะเป็นไอเดียเป็นประโยชน์กันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ